บุลาพี่น้องเอา ก็ อำนวยความสะดวกละ งัวงามงัวงามนอราคาบอกเบอร์โทรศัพท์ ไม่เนี่ยก็เป็นเที่ยวตื่นๆเนาะ ครับเอา
<laughs>
มื้อนี้มีไม้วัดไม้หยังความสูงเพื่อความแน่นอนครับ
เอานี่ครับ สวัสดีครับ
เพิ่นก็มา
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สุดสัปดาห์ละ
มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 ครับมกราคมพ.ศ.
เอาเลือกซื้อเลือกหาเบิ่งมื้อนี้อาจสิน้อยแน่นอน มันอากาศ
2564 นี่ครับ
เย็นๆบ่พี่น้องมาเนาะ
เอาตลาดเหล่าเสือโกกเฮาครับเปิดทำการทุกวันจันทร์แล้วก็วัน
แต่บ่น้อยกลัวคู่มือ
พฤหัสบดีนี่ครับ
แต่ที่ซ้ำคู่มือละเนาะบางมือก็หลายกว่าบางมือก็ทอเก่าละพี่น้องเลือกซื้อเลือกหาเบิ่ง
เอา พอได้เลือกซื้อเลือกหาอยู่ครับ งัวงามงัวไทยนี่ครับผสมผสานกันไปครับเด้อ ครับ
ราคาพ่อฟัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ครับเอา
น้องก็ได้เขามาตุ่มโมโหในจุดแลกเปลี่ยน
นี่ครับ อัปเดตราคางัวสาว
ตลาดนัดโคกระบือเราเสือโคกอำเภอเราเสือโคกจังหวัดอุบลราชธานี
งัวไทยนี่ครับ แม่ลูก นี่ครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเด้อ
ครับ
ครับ
เมื่อต่อไปเป็นเมื่อวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อที่28
เอาครับลุยครับ
มกราคมพ.ศ. 2000
เอานี่ครับเบิ้งแม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่เป็นงัวไทยเฮานี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกตัวที่ใดครับตัวนี้ สองลูกแรกบ่ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ แม่พร้อมในยักหน่อย สูงเมตร 30เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับครบนี่42นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ เปิดราคาไป42นี่ครับหน้าตาแม่ ขาแข็งนี่ครับตัวนี้เป็นงัวไทยเฮานะครับเด้อนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่42นี่ครับ ลำตัวแม่เพิ่น ถ่ายสูงเมตร 30นะครับเด้อลูกตัวแม่เต้านมดี นี่ครับ พร้อมจักหน่อย <laughs> นี่ครับโคมแรก42นี่ครับตัวใดอีกเนาะครับนี่ ทางนี้เป็นสาวหน่อยบ่หรือแม่ลูกคือกันเอาแม่ลูกอีกโคมหนึ่งคือกันลูกตัวเถิกตัวนี้ แม่ลูกลูกตัวเถิกความสูงใกล้เคียงกันครับประมาณเมตร 30บวกนะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับโคมนี้
แม่ท้องแล้ว
แม่ท้องแล้ว ได้จักเดือนครับ
3 เดือน
ตัวนี้แม่ท้องแล้ว3 เดือน ลูกเถิกได้ทัดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
45
45ตัวนี้แม่ท้องแล้วนะครับได้3 เดือนนี่ครับ แม่ท้องแล้วอันนี้ลูกเถิกนี่ครับงัวไทยคือกันราคาก็พอฟังครับต่อรองอีกอยู่ นะครับสำหรับท่านไหนมองหางัวไปเลี้ยงนะครับแม่ลูก45เลี้ยงง่ายงัวไทยนี่ครับ เอา ท้องม่าน3 เดือนตัวนี้นี่ครับ เอาได้ความยาวครับแต่ว่าได้ความเตี้ยนะหน่อยหนึ่ง <laughs> งัวไทยเฮานะครับ แบบหน้าตา ดารากันนี่ครับเอาตัวนี้ลูกเถิกนี่ครับ ลูกเถิกก็งามอีกนี่ครับอีกบ่โดนก็ขายลูกได้ตัวนั้นก็เตรียมตัวออกลูกไว้อีก <laughs> นี่ครับ
สามตัว
งัวสามตัวเอาเพื่อมีไผสนใจครับตัวโคมนี่45นี่ครับโคมนี่นี่ครับ45ครับหน้าตาลำตัวขาแข็งดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับขาแข็ง นี่ครับ นั่นนะ นั่นนะเครื่องเพิ่นกับประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
เครื่องอมจังหน่อยนะครับเต้านมกับซีนะครับเนาะ นี่ครับมีสองโคมนะครับเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
098
098
616
616
3396
3396นี่ครับ
หมอยุทธการ
งัวยุทธการนี่ครับแม่ลูกสองโคมเลย เอา ประมาณนี้ครับขอบคุณครับนี่ครับตัวนี้โคมนี่นี่ครับเดี๋ยวยางมังตอเลยก็ได้นี่ครับ ท่านั้นกำลังต่อรองกันว่านะ นะครับท่านั้นกำลังต่อรองกันอยู่ ลุ่มมังงัวงัวโบดวะ <laughs> งัวโบดนี่เอายางมังตองัวโบดจังหน่อยหนึงเดี๋ยวจังยางออกไปทางบน นี่ครับ เอา แม่โบดแม่โบดขายหรือครับนี่หรือกำลังต่อรองกันอยู่ ต่อรองกันอยู่เหรอ
บ่ได้ต่อดอก
ได้เมตร45บวกอยู่ครับ นี่ครับ แม่โบดราคาเท่าไหร่ครับเพิ่นว่า นี่ครับกำลังคุยกัน สี่กัวบ่พอ นี่ครับ แม่โบด40เท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
42คุณว่า
นี่ครับเอาเผื่อมีไผหมักครับเด้อเพื่อกำลังต่อรองกันอยู่เนาะ นี่ครับ เอาแม่โบดเฮา <laughs> ต่อรองรถพอเอารถนี่ครับเอาแง่มังต่อนะครับเด้อนี่ครับบรรยากาศเฮา เอา งัวไทยงัวโบดผสมผสานกันไปนี่ครับยางมังต่อเลยนี่ครับ โอ้ ทางนี้กำลังเปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนกันแล้ว
<laughs> เปลี่ยนกันเอาครับนี่ <laughs> เปลี่ยนกันเอาบ่
เปลี่ยนเพื่อน
<laughs> เปลี่ยนเพื่อน <laughs> นี่บ่ตัวเปลี่ยน ขายเท่าไหร่แล้วพ่อนี่เปลี่ยนมาแล้วนี่
นะครับ
เป็นว่าขายเท่าไหร่
ตัวใด
ตัวนี้
40,000 กว่าครับ 48
48เปลี่ยนมาแล้วก็ขายต่อเลย <laughs> นี่ครับ แม่นี่48ครับเด้อนี่ครับเป็นว่านี่ครับเป็นห้องไว้ ต้นก็เป็นแม่ลูกกันว่าทางนั้นนี่ครับ แม่นี่48,000นี่ครับท้ายก็สูงแม่ม่านเมตร45นี่ครับ แม่นี่นี่ครับ48นี่ครับ <laughs> นี่ครับ48นี่ครับ กำลังคุยกันอยู่ทางนั้นนะครับเอา เบอร์โทรอาจสิบ่มีครับเด้อเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับ กำลังเจรจาคุยกันอยู่นะครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับ เอานี่ครับตัวนี้ก็เป็นโคแม่ลูกคือกัน ขายลูกไปแล้วเหลือแต่แม่ ขายลูกไปเท่าไดพ่อนี่
ฮะ
ขายลูกเพิ่นไปเท่าไดเนาะ
ขายลูกไป24,000ลูกมัน
อ๋อลูกชายเพิ่นขายลูกไปเดี๋ยว24,000เหลือแม่เท่าไดครับนี่
เหลือแม่อยู่38,000
เหลือแม่38นะครับ ได้ลูกยักตัวละพ่อแม่นี่
ลูกงัวลูกสองตัว
งัวลูกสองตัว เป็นซ้ำมาขายแต่ลูกไป24เหลือแม่38 นี่ครับแม่38นะครับ
เออ
แม่ก็สูงประมาณเมตรเกือบเมตร40อยู่ครับแม่นี่นี่ครับงัวไทย คือย่างไปเสร็จละ <laughs> คือหวนเลย
งัวน้ำลูก
หวนน้ำลูกผุนลูกย่างไปเล่นกับหมูอยู่ทางผุนนี่ครับ แม่นี่เหลือ38ครับเด้อนี่ครับเป็นงัวแยกลูกนี่ครับ เอามีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
080
080
161
161
4239
4239เหลือตัวเดียวบ่พ่อ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวลูกขายไปแล้วนี่ครับตัวนี้นี่ครับแม่เพิ่น เอา เป็นงัวแยกลูกครับท่านได้ตามหางัวแยกลูกลูกไส้แดงๆยางไปทางพุ่นครับพุ่นครับใกล้ๆพุ่น เอาครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ้งรุ่นพิเศษจัมโบ้นี่ครับ พิเศษจัมโบ้นี่ครับ พิเศษจัมโบ้นี่155บวกครับนี่ครับ นี่ครับ <laughs> พอ160บวก นี่เลยครับ
ผมมัน 157
เอานี่พ่อเอาเช็คให้ผมแน่สัน
ได้งัวบ่
นี่160มันอยู่หัน
158
158นะพ่อเนาะ นี่ครับ อัน
160บ่นี่
ครับพ่อแม่นแม่น
160พอดี
ได้160พอดีเนาะ นี่ครับเอานี่ครับแม่นี่เป็นยังไงพ่อแม่บักใหญ่ๆเนี่ยนี่
78ครับ
78นี่ครับอันเพิ่นผสมมาหรือยังพ่อนี่
ครับเขาว่าสมพันธ์สามรอบจะผ่านความบอกว่าซื้อมาเขาบอกว่าสามรอบ
ครับพ่อแค่อันจังไหนก็ยังมาตรวจมาบายเบิ่งเนาะ78บ่พ่อ นี่ครับ78,000สูง160เอ้ย158บวกเนาะพ่อเนาะ160มันล่ะ นี่ครับพ่อเพิ่นเอาไม้วัดให้ครับถ่ายเพิ่นเครื่องดำดีแฮงนี่ครับ ตัวนี้ พ่อว่าอันผ่านมาแล้ว3รอบแต่ว่าก็ยังบ่ได้การันตีครับเด้อตัวนี้ เป็นอัน สมโตหรือสมหลอดพ่อ สมโตนี่ครับลำโตเนื้อหนังขาแข็งเรียบ นี่ครับ เครื่องดำใหญ่แห้งนี่ครับ160บวกนี่ครับหน้าตาท่านได้ตามหาโครงสร้างสูงใหญ่อยู่นี่ครับหน้าตาเพิ่น
งวด2 ปีกว่า
เชื่องดีแล้วพ่อเนาะ นี่ครับ2 ปีกว่า นี่ครับเป็นอันเพิ่งผสมไปมาพ่อเป็นท้องแรกบ่ นี่ครับเป็นแม่สาวเพิ่งผสมไปนี่ครับ เอา78นี่ครับแม่นี่สูง160ถ่ายเพิ่นนี่ครับ หน้าตาขาแข็งนี่ครับโครงสร้างสูงใหญ่ นี่ครับ นี่ครับลำโต ออกกระทบบาซินในยังน้อยนุ่มซีนี่ครับ นุ่มซีนี่ครับลำโตเนื้อหนัง เชื่องดีเนาะพ่อเนาะ นี่ครับเชื่องดีนี่ครับลำโต นี่ครับ แม่นี่ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งรอบทิศทางจังหน่อยตัวนั้นก็แม่นกันเนาะพ่อ ตัวนั้นก็แม่นคือกัน นี่ครับลำโต นี่ครับแม่นี่78ถ่ายสูง160นี่ครับใหญ่ยาว กระทบบาซินยังน้อยนี่ครับ เอาแม่นี่ม่านบ่พอเรื่องไหน
บ้านออกวันที่16 กุมภาพันธ์
ออกวันที่16 กุมภา
ผมเย็ดเค
ผสม SK SK เท่าไหร่พ่อ594นี่ครับลูกที่ได้พอในท้องนี่
ลูกที่สามในท้อง
ลูกที่3ในท้องออกวันที่16 กุมภาพันธ์ ครับกำหนดคลอดนี่ครับ
ขาแข้งขาประกันแต่ว่าบ่ประกันตัวแม่
นี่ครับบ่ประกันว่าตัวแม่หรือตัวผู้พอวะ <laughs> นี่ครับหน้าตาเพื่อน
ออกได้ภายเดือนกุมภาพันธ์ก็มาออกไปเอาขึ้น
ครับนี่ครับ ออกภายในเดือนกุมภาพันธ์พอวะนี่ครับ นี่ครับลำโต ความสูงใกล้เคียงกันด้วยกันนะครับขาแข็ง นี่ครับลำโต เอาหันดากทั้งหมด <laughs> นี่ครับเครื่องดำดีให้กันนี่ครับกกหางช่วงท้าย เต้านมซีพ่วงหางยาวนี่ครับ หน้าตา นี่ครับเอาไปเบิ่งรอบที่ทางแค่หน่อย นี่ครับ กกหางช่วงท้ายเอา ฝากเบอร์โทรไปอีกได้พ่อ
080
080
3410
3410
557
557อำเภอใดพ่อ
เราเชื่อโผ
เหล่าเสือเฮานี่ครับ สองตัวรุ่นพิเศษครับจัมโบ้นี่ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะพ่อ
80,000ครับ
80,000พอดีนะครับเด้อตัวแม่ม่านนี่นะครับต่อรองได้อยู่นะครับออกภายในเดือนกุมภาพันธ์แน่นอน
แน่นอนครับ
นี่ครับแน่นอนมีใบมีหลอดครบนะพ่อเนาะ นี่ครับเอาติดต่อมาด่วนๆนะครับเด้อท่านใดสนใจครับขอบคุณครับพ่อ
สีนมเพิ่นว่าได้มาอยู่นั่นน่ะ
เอาตัวนี้เป็นโคมแม่ลูกครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้นี่ครับ ลำตัวหน้าตา แม่ลูกลูกตัวผู้โคมนี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไป46,000ค่ะ
46
แม่ทับแล้วได้3 เดือน
แม่ทับแล้วได้3 เดือน ตัวนี้เป็นราคาเพิ่นห้องไว้ครับเด้อ46นี่ครับ แม่ก็สูงประมาณเมตร ห่วย <laughs> เมตร30อยู่ที่พอประมาณเมตร25เอาให้ตีให้25นี่ครับ งัวไทยเฮาลูกก็สิประมาณตัวที่
ลูกที่4ได้ท้อง
ลูกที่4ในท้องนี่ครับงัวไทยเฮานมก็ตึงอยู่ นี่ครับ แม่ลูก46เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับโคมนี่นี่ครับหน้าตาแม่ นี่ครับหน้าตาลูกอยู่ไสล่ะมาแม่ นี่ครับ แม่ลูกโคมนี่46นี่ครับเอา งัวไทยนี่ครับ งัวไทยเลี้ยงง่ายตัวนี้ขายแล้วพอตัวสาวหน่อยนี่ เนี่ยเครื่องดำดีนี่ครับตัวนี้นี่ครับ เอาตัวนี้เท่าไหรครับแม่นี่ ตัวนี้35นะครับ แม่เดียวเนาะ นี่ครับเครื่องดำดีให้กัน35,000 บาทนะครับสูงเมตร30หน่อยในความยาวอยู่ตัวละ นะครับ ยาวอยู่แม่นี่ก็35เอาเหลือสองตัวนะครับ
แม่นค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
006
066
135
135
8419
8419
มุยเหล่าเสือค่ะ
มุยเหล่าเสือเอานี่ครับเหลือแม่ลูกกับแม่เดียวนี่ครับเอาไผมากกะจังโทรสอบถามต่อรองมันได้นี่ครับเดี๋ยวไล่มึงต่อแก่งแม่สาวทางนี้นี่ครับ โอ้ยตัวนั้นคือนมใหญ่ครับแต่ทางคุณ
ม่าน
แม่ม่านบ่ครับเอาเบิ่งแม่สาวก่อนเป็นไงเฮา
45 45ตัวนี้
แม่นี่45นี่ครับ แม่สาว
แม่สาวความสมเลย
แดงๆ พร้อมผสมนะครับ45,000 บาท
เสียบตาเนี่ย
เครื่องดำแน่จักหน่อยนี่ครับห่วยเครื่องดำทั้งใหญ่พร้อมครับตัวนี้
เครื่องดำเนี่ยสีกระแดง แดงอีหลี
นี่ครับ
นี่ห้าแผ่นดิน
<laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่น เอาความสูงกับประมาณเมตร
พร้อมสมพร้อมสมหัว19 เดือน
35บวกนะครับ งวด19 เดือน
แม่นแม่นครับรอบผสมเลย
นี่ครับ เบิ้งเครื่องเพิ่นนะครับเด้อ
เห็นมันงอเลยจี้ล่ะ
โอ้ยนี่ครับเครื่องใหญ่นี่ครับ
เกี่ยงย่านเนี่ย
เครื่องดำ นี่ครับยาวดี เอาสีสัน45,000ห้องไว้
แม่นครับ
นี่ครับแม่นั่นนี่ครับเอาตัวนี้นะครับต่อมาเนี่ยล่ะ
37 37
แม่นี่37นี่ครับเป็นแม่สาว
แม่นครับ
นี่ครับจักเดือนครับตัวนี้
16 เดือน
16 เดือนนี่ครับพออีกหน่อยนี่ครับสูงเมตร35นี่ครับ เนื้อหนังดี เครื่องกระดำอีกตัวหนึ่งนี่ครับ เอานี่ครับแก่งแม่สาว นี่ครับเอาลำตัวเนื้อหนัง นี่ครับสองแม่นี่45กับ37นี่ครับ นี่ครับลำตัวหน้าตา <laughs> ขาแข็งดีรับประกันขาตัวขาถอนเนาะ
ประกันครับ
นี่ครับประกันขานี่ครับขาแข็ง ครับอีกแม่หนึ่งแม่ม่านเท่าไรครับนั่น
เดือน37ด้วยกันครับ
แม่ม่านม่านจักเดือนครับแม่นี่
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าโค้มโตเนาะ
ครับผม
นี่ครับ37คือกัน เอาท่านไหนตามหาอยู่ก็โทรสอบถามต่อรองคนได้นี่ครับ งัวแม่ม่านแป๊บหนึ่งครับเด้อม่าน5 เดือนเนาะ นี่ครับเอาแม่นี่ นี่ครับ อ๋ออยู่ลายหย่อนแสงจักหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนลายจักหน่อย <laughs> อยู่ลายหย่อนแสงนี่ครับหน้าตาเพิ่น ม่าน5 เดือน เนี่ย ขี้มอท่าคือเก่า <laughs> งัวไทยเฮา
วัวไทยๆนี่
<laughs> งัวไทยไทยเฮานี่ครับลำตัว ไทยกับสูงประมาณเมตร33บวกนี่ครับลำตัว นี่ครับแม่ม่าน5 เดือน ขาแข็งดีคือกัน เครื่องกระดำนะครับ เครื่องดำ เต้านม ใหญ่ดีนะครับเต้านมซีเนาะ นี่ครับเต้านมซีนี่ครับเต้านมซีบ่มีตำหนิหยัง นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
083ครับ
083
495
495
2368
2368
ครับผม
อำเภอตะการเฮา
รายการเท่านี้
เอานี่ครับ แม่ม่านตัวนี้รับประกันม่านได้นะครับ แม่นี่นี่ครับ5 เดือนเอาครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ้งควายหน่อย ลงมาตัวหนึ่ง
แต่เห็นเขามาตัวหนึ่ง
เป็นบักเทิก <laughs> นี่ครับบักเทิกหน่อยหมอหมออีกตัวหนึ่งนี่ครับความสูงกับประมาณเมตร33บวกนะครับราคาเท่าไหร่แล้วพ่อ
40,500
41,500นะครับบักคู เป็นราคาห้องไหวนะครับเด้อนี่ครับหน้าตาลำโต อายุประมาณจักปีละพอนี่
ปีอัน9 เดือน
ปี9 เดือนนะครับ ควายน้อยนะครับผูน้อยหมอหมออีกตัวหนึ่ง นะครับ1 ปี 9 เดือนเชื่องดี นะครับลำโต ขาแข็งนะครับลำโตเนื้อหนังนะครับ
ได้มาได้กล่อง
1 ปี 9 เดือน 41,500นะครับ ไข่ก็งามครับไข่เสมอดีนะครับ อ้วนดีตัวละ อ้วนดีนะครับสมบูรณ์แข็งแรง นะครับหน้าตาดี เชื่องดีนะครับ เอาเพื่อมีไผมัก เล็บก็ดีนะครับเด้อ ขาแข็งเล็บดีนะครับหน้าตาฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
092
092
492
492
818
8188ถือกี่เนาะพอเบอร์โทร
แม่
นี่ครับเอาไพ่มักนี่ครับ ลงมาตัวหนึ่งอยู่ ผู้น้อย <laughs> 41,500 นี่ครับตัวนี้นี่ครับเชื่องดี อ้วน ครับ500นะครับ41,500ครับขอบคุณครับ นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นี่ครับ งามๆเลยนะครับเครื่องดำๆนี่ครับ งัวไทยเฮากำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่นะครับสูงกับประมาณเมตร30นี่ครับ
เดี๋ยววัตถุบาท
ตัวนี้นี่ครับ นี่ครับงามดี กำลังต่อรองกันอยู่นะครับนี่ครับเบิ่งห่างๆจักหน่อย นี่ครับ
เอาเนื้อเคยน้ำกันกับงัว
กำลังต่อรองกันอยู่ นี่ครับ
ถามบ่มันหนูก็ว่ามันมันแหน่จะมาขอเลยเดี๋ยวแม่เขาเจ้า งัวเนี่ยงัวมักจอย
หัวเนี่ยนี่มักอ้วน
มักปากก็ให้ไม่ได้นั่นเนี่ยจะขันจะเย็บไป
<laughs> นี่ครับ เอา
ว่าจะเอา2,000มันบ่ได้เอา1,000ต่อได้เศร้า
เอาต่อรองกัน <laughs> กำลังต่อรองราคากันเนาะพ่อเนาะ นี่ครับ ไก่สิได้กันละละเอาดิ นี่ครับ เอา นี่ครับ
มักมันใหญ่กว่าแม่นั้น
แม่น่ะม่านใหญ่ละแม่น่ะ
มันใหญ่แม่น่ะแม่นี่มันน้อย
อ๋อแม่นี่มันหน่อยกว่า ราคาไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
4 เดือนกว่าแล้วมันงัวสองลูกแล้วแม่น่ะ
แม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่คุยกันนี่
เปิดไป43น่ะ
กำลังต่อรองกัน นี่ครับแม่นี่43เดี๋ยวเบิ่งแม่อื่นก่อนแม่นี่เพิ่นต่อรองกันอยู่ <laughs> แม่นั่นราคาเท่าไหร่ครับ
ห้อง33
แม่นี่ท้อง30ห้องราคาไป33นี่ครับ33,000ม่าน4 เดือน นี่ครับแม่นี่ม่านใหญ่กว่ากันม่าน4 เดือน 33,000โอ้เดี๋ยวเพิ่นจังสิกลับมาเบิ่งใหม่เนาะ นี่ครับ แม่พัน43แม่นี่มาอัน33นี่ครับราคานี่ครับ
งัวลูกสองแล้ว
ตัวนี้งัวลูก2นี่ครับ นี่ครับความสูงกับประมาณเมตร30นะครับแม่นี่33,000 บาทนะครับงัวไทยเฮาม่าน4 เดือนนะครับ ลูก2นะครับตัวนี้ นะครับเครื่องก็ดีนะครับเครื่องเพิ่น กกค้างช่วงท้ายนะครับเอาแม่นี่นะครับ แม่นั่นแม่นบ่ครับม่วนนั่น
บ่ของคุณ
ม่วนเล็กหน่อยของพ่อใหญ่ นี่ครับมาฝากเบอร์โทรอีกนะครับสัน
093ครับ
093
539
539
4506
4506
ครับผม
ครับผมครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งแก่งแม่สาวนะครับ ตัวแดงๆตัวนี้เท่าไหร่เนาะครับนี่ ตัวนี้36นี่ครับแม่นี่นะครับแม่สาว36,000 บาท นี่ครับ36,000 บาทนี่ครับแม่นี่นะครับเด้อเครื่องดำดีพ่วงหางกันยาวนี่ครับลำโต 36,000 บาทนี่ครับเอาแม่นี่ครับอีกแม่หนึ่ง
28,500ครับ
28,500นี่ครับแม่นี่28,500เอาไม่ได้ตัวแดงๆเครื่องน้ำดำนะครับงัวก็ยังบ่เกินปีบ่ตัวนี้
ประมาณปีนี่ครับ
ประมาณชนปีเนาะ นี่ครับตัวนี้นี่ครับ ความสูงใกล้เคียงกันประมาณเมตร 30นะครับเอาสองตัวเนี่ยตัวนั้นสีสูงก็แน่กว่าเนี่ยจักหน่อยตัวนี้เมตร25บวกเกือบเมตร30ตัวนอนยังไงเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ 7,000ครับตัวนี้
27ตัวนี้27นะครับเนาะ นี่ครับแม่สาวกันอมจักหน่อยนี่ครับ27โอ้ยแม่นี่เคยได้กินหญ้าผู้เดียว <laughs> นี่ครับที่เด็ด <laughs> เหยียดยาวๆเลยนี่ครับ ตัวนี้27,000 บาทนี่ครับเครื่องอมจักหน่อยนี่ครับหน้าตาลำโตนี่ครับความสูงใกล้เคียงกันประมาณเมตร30ครับบ่เกินนี่นี่ครับหน้าตา เอาสามสาวนี่ครับฝากไว้โทษอีกนะครับสามสาวเฮา
091
ครับ
333 1869ครับ
ครับเหลือสามสาวสุดท้าย
แม่นครับ
เอาครับขอบคุณครับนะครับเพื่อไผมักสาวหน่อยครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ้งแม่สาวครับนี่ นี่ครับแม่สาวงามๆอีกตัวหนึ่งนี่ครับเพศเขาเรียบร้อยครับหน้าตาลำโต เอาเนื้อหนังดีๆหย่นๆนะครับสูงประมาณเมตร 38บวกครับเกือบเมตร40คนละครับหน้าตาลำโตเพิ่น นี่ครับยืนงามดีนี่ครับหน้าตาเนื้อหนังอายุประมาณจักเดือนครับนี่
อายุประมาณเข้าปีหนึงนี่ครับ
เข้าปีหนึ่งพอดี ครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดราคาไป79,000
79,000 บาทครับหน้าตา โหบ่ครับว่าลูกพ่อใดนี่
เพิ่นว่าเป็นลูกสาวCY096
เพิ่นว่าเป็นลูกสาวCY096นี่ครับหน้าตา79งวดปีหนึ่งพอดี นี่ครับหน้าตาเชื่องดีนะครับเนาะ
ครับเที่ยงนี้
ครับเชื่องดีครับนี่ครับท่านไหนมองหาอยู่ หัวโลน งามๆนะครับ79,000 บาทครับลำตัวเนื้อหนังย่นๆนิสัยดีเชื่องดีนี่ครับเครื่องกกหางช่วงท้าย
ใจดีครับ
นี่ครับสั้นหลังนี่ครับ เอาแม่นี่งามๆอีกแม่หนึงเพื่อมีไผสนใจครับเครื่องเพิ่นดำดี นี่ครับพ่วงหาง เอานี่ครับอันลูกสาวซีว่ายนี่มีใบมีหลอดอยู่ครับนี่
ใบดอก
เพิ่นเอาได้ให้มาบ่
เพิ่นบ่ได้ให้มา
นี่ครับใบหลอดเพิ่นบ่ได้ให้มาแต่ว่าเบิ่งลักษณะเอาเพิ่นว่านี่ครับ เอาเป็นราคาห้องไว้นะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
087
087
254
254
2043
2043นี่ครับอำเภอใดเนาะครับ
อำเภอพะนาครับ
อำเภอพะนาครับจังหวัดอำนาจเฮา
ครับผม
นี่ครับเอาครับขอบคุณครับนี่ครับ เอานี่ครับเบิ้งงัวส้นกัน
วันเนี่ยวัน
นี่ครับไล่ละเท่าไหร่ครับนี่
วันไปอยู่เฮือนไหน
ได้ละ70,000
น้อย
ไล่ละ70,000 บาท ตัวนี้เป็นแม่เดียวทั้งสองครับ
วันบ่อยู่เฮือน
แม่เดียวทั้งสอง รายละ70,000นะครับ ท่านไหนมักโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ ออกกระทบจังหน่อยถ่ายสูงกับประมาณเมตรอะไรนี่เช็คให้150ได้อยู่ครับนะครับเดี๋ยวเบิ่งลำตัวเนื้อหนังทางนี้นะครับรายละ70,000ราคาเดียวเลย นะครับราคาเดียวกันนะครับ ได้ความใหญ่ความยาวนะครับ ใหญ่ยาวเลือกดีเป็นแม่เดียวรายละ70,000นะครับกับเบิ่งเอาครับนะครับหน้าตาลำตัวหันหน้าเข้าหากัน นะครับ แต่ว่าเป็นงัวนะครับเด้อหันหน้าเข้าหากันนะครับหน้าตา ตัวนี้กระทบจังหน่อยราคาเดียวกันเลย
เดียวกันครับ
ขาแข็งดีเนาะ
ดีครับ
นี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งรวมๆภาพรวมจังหน่อยเครื่องเป็นยังไงเครื่องเฮา เครื่องใหญ่ดีนะครับกกหาง นะครับ แม่ตัวอ้วน <laughs> นะครับเต้านมดีนะครับ เอาไล่ละ70,000อาจสิบ่ละเอียดไปนะก็ขออภัยไปก่อนนะครับเด้อนะครับ ลำตัวเนื้อหนังนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องดำเครื่องใหญ่นะครับแต่ละตัว นะครับพ่วงหางลำตัวเอาก็ค่อยเลือกค่อยพี่น้ำเอานะครับไล่ละ70,000เป็นราคาห้องไว้ นะครับ เอานี่ครับสองแม่แม่ใหญ่ๆนี่ครับฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
066
ครับ066
135
135
8419
8419
มวยเราเสือครับ
หมุยเล่าเสือครับ เอามาใหม่ครับ
ครับ
พิเศษจัมโบ้รายละ70,000เป็นแม่เดียวทั้งหมดเลย
ครับผม
เอาครับขอบคุณครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เขารับชมใหม่นะครับ เอา ตลาดเหล่าเสือเพิ่นก็เปิดทำการทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสครับนะครับ ตลาดวารินชำราบเฮาเปิดทำการแล้วนะครับเด้อวันพุธที่27มกราคมนี้นะครับ64นะครับฝาก ติดตามชมนำนะครับเอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ